ทำไม 14 ประเทศต้องมาร่วมมือกัน สาเหตุเกิดมาจากสงครามทางการค้าที่สหรัฐอเมริกาตั้งขึ้นมา เพื่อที่จะให้ได้ประโยชน์ของตัวเองตามหลักวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อน ในปีพุทธศักราช 2564 เป็นต้นไปนะครับตั้งแต่ปลายปีพุทธศักราช 2563 ตั้งแต่ 15 ธันวาคมพุทธศักราช 2563 ข้ามไปปี 64 แนวโน้มสภาวะเศรษฐกิจของโลกนั้นจะดีขึ้น หลังจากที่โควิด -19 ได้แพร่ระบาดเต็มพื้นที่องค์การอนามัยโลกนะครับมีการประเมินว่านะครับโควิด -19 จะกล้าชีวิตหลังจากสถานการณ์ดีขึ้นและกลับมาปกติเนี่ยจะมีคนตายมากกว่า 2 ล้านคน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจที่มีการประเมิน ในปี 2564 นะครับการประเมินสภาวะเศรษฐกิจปี 2564 นั้นที่ผ่านมาในไตรมาสที่1นะครับ GDP ของประเทศไทยก็ตกต่ำลงนะแล้วก็ไตรมาสที่ 2 3 4 ก็แย่ลงมาอยู่ที่ประมาณ 7.5 มีการประเมินว่าไตรมาสที่4เนี่ยจะตกอยู่ดีขึ้นมานิดน้อยจะอยู่ที่ติดลบ นะครับ ที่ผ่านมาไตรมาสที่ 3 ก็ติดลบ 7.5 ไตรมาสที่ 4 ก็คาดว่าจะติดลบ 7.2 ลบ 7.2 เนี่ยที่คาดหมายไว้อย่างนั้น ในประเทศอื่นๆอย่างประเทศ อย่างสหรัฐอเมริกาติดลบ 35 นะครับของ GDP ใน สิงคโปร์ติดลบถึง 41.2 ของ GDP นะครับในมาเลเซียติดลบก็ 35 ของ GDP โดยอัตราเฉลี่ยในอินเดียก็ 32 นะครับโดยภาพรวมของสภาวะเศรษฐกิจปลายปีพุทธศักราช 2563 เข้าสู่ปี 2564 นั้นต้องถามว่าจะดีหรือเสียมีคนถามผมเยอะ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตอนนี้เอเชียมีการจับผนึกกันเป็นก้อน มีการร่วมค้าขายกันหลังจากที่โดนสงครามทางการค้าซึ่งสหรัฐอเมริกาได้ตั้งสงครามทางการค้าขึ้นมาโดยใช้หลักชาตินิยมโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อนนะครับ เปิดสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธเป้าหมาย เพื่อให้ได้รับชัยชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแต่ผลที่ออกมาเป็นเนกาทีฟ นะครับเป็นลบสำหรับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สงครามทางการค้าสร้างความเดือดร้อน นะครับไปยังสหภาพยุโรปและประเทศอื่นๆทั่วโลกรวมทั้งเอเชีย นะครับสหรัฐก็ยกเลิกสิทธิพิเศษทางการค้าหรือ FTA นะครับแล้วก็บังคับให้หลายประเทศต้องนำเนื้อหมู นะครับซึ่งมีสารพิษเนี่ยนะเป็นสารเร่งเนื้อแดงเข้าไปด้วยซึ่งจะส่งผลต่อสภาพของการ เกิดสิ่งที่เรียกว่าโรคมะเร็งตามมาในประเทศไทยก็ไม่นำเข้าก็โดนตัดสิทธิพิเศษทางการค้าเพราะบีบบังคับจะต้องเอาเนื้อหมูเข้า ในไต้หวันก็ถูกบีบบังคับจะต้องเอาเข้าเหมือนกันแต่ไต้หวันไม่ยอมสภาเกินขั้นตีกันเอาหมูเคลี้ยงกันกลางสภาเลยนะครับ นั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น <coughs> แต่ความร่วมมือกันระหว่างเอเชีย มีการจับมือกันอย่างเป็นทางการของเอเชีย การจับมือของเอเชียครั้งนี้ก็มีฝั่งสหภาพยุโรป4ประเทศ เข้ามาร่วมด้วยเป็นการค้าขายกันนะเป็นการประชุมกันนะระหว่างอาเซียนแล้วก็เป็นการค้าขายกันที่ใหญ่ที่สุดในโลกทำไม14ประเทศต้องมาร่วมมือกัน สาเหตุเกิดมาจากสงครามทางการค้าที่สหรัฐอเมริกาตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะให้ได้ประโยชน์ของตัวเองตามหลักวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อน ในปีพุทธศักราช 2564 เป็นต้นไปนะครับตั้งแต่ปลายปีพุทธศักราช 2563 ตั้งแต่ 15 ธันวาคมพุทธศักราช 2563 ข้ามไปปี 64 แนวโน้มสภาวะเศรษฐกิจของโลกนั้นจะดีขึ้น หลังจากที่โควิด -19 ได้แพร่ระบาดเต็มพื้นที่องค์การอนามัยโลกนะครับมีการประเมินว่านะครับโควิด -19 จะกล้าชีวิตหลังจากสถานการณ์ดีขึ้นและกลับมาปกติเนี่ยจะมีคนตายมากกว่า 2 ล้านคน โควิด -19 ก็จะมีคนติดมากกว่า 70 ล้านคนทั่วโลก นะครับประเทศไทยเป็นประเทศแรกของโลกที่ผ่านวิกฤตโควิด -19 มาได้และเป็นอันดับหนึ่งของโลกที่สามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด -19 ได้ สภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกจะเป็นอย่างไรคำถามที่เป็นคำถามสำคัญโดยเฉพาะปี 2564 ในเชิงสถิติแล้วนะครับในปี 2564 13 นะครับตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะครับสภาวะเศรษฐกิจของโลกจะดีขึ้นยิ่งวัคซีนโควิด -19 มาจะทำให้ สภาวะเศรษฐกิจพุ่งสูงขึ้นความเชื่อมั่นก็จะกลับมามากขึ้นการลงทุนก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับในประเทศไทยล่ะจะเป็นยังไงในประเทศไทยข้อดีคือการแก้ไขปัญหาโควิด -19 ได้เป็นอันดับหนึ่งของโลกการแก้ไขปัญหาโควิดได้สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับคือตัวแปรตามนะครับอีกอันหนึ่งคือการลงทุน ประชาชนก็นักลงทุนทั้งหลายก็จะแห่มาลงทุนในประเทศไทยนักท่องเที่ยวก็จะแห่เข้ามาอย่างประเทศไทยนั่นสะท้อนให้เห็นว่าแน่นอนฮะ หลังจากวัคซีนโควิด -19 ออกมาตั้งแต่ปลายปี 2563 เป็นต้นไปประเทศไทย จะเป็นประเทศที่มีคนมาท่องเที่ยวมากที่สุดจะมีคนมาลงทุนมากที่สุด สภาวะเศรษฐกิจของประเทศก็จะดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีความเป็นไปได้สูงอย่างมากเลยนะครับเพราะว่ารายได้ของเอเชียนั้นมีรายได้หลักมาจากการท่องเที่ยว World Bank หรือธนาคารโลกประเมินว่าสภาวะเศรษฐกิจของเอเชียนั้นจะตกต่ำลงเพราะว่าพิษโควิด -19 นะครับแล้วก็จะทำให้มีคนจนมากขึ้นมากกว่า 2 ล้านคนนะฮะทั่วเอเชียนะครับโดยเฉพาะฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองแล้วเมื่อวัคซีนโควิด -19 มาครบอย่างช้ากลางปีพุทธศักราช 2564 จะส่งผลทำให้สภาวะเศรษฐกิจสังคมการเมืองภายในประเทศไทยนั้นย่อมจะดีขึ้นตามลำดับมีคนถามผมเยอะว่ามันจะดีขึ้นหรือแย่ลงยังไงก็ดีขึ้นไม่แย่ลงกว่านี้แน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
คืนวัน พันผ่านมา สุวรรณภูมิภารา อยู่ยัง ยืนยง จำนงหมาย
เพียบพร้อมภูมิพลัง พร่างพันราย พื้นนาป่าไม้ ชื่นช่ำงามสายธารา พืชพันธุ์หลากหลายมากมี ชาวไทยทั้งพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีพลีใจปกปักรักษา รักชาติศาสตร์กษัตริย์พดุงขัตติยาให้สยามอยู่คู่ฟ้า พิทักษ์รักความเป็นไทยชาวไทยใจสู้ทุกหมู่เรารวมใจ ใต้ร่มธงไทยอุ่นไอ รักนิรันดร์ ทำความดีด้วยหัวใจ ยึดมั่นในพระปณิธาน มีจิตอาสาพาเบิกบาน ร่วมแรงกันพัฒนา
ใต้ร่มโพธิทอง พระวรราชจักรีวงศ์ เราชาวไทยใฝ่ธำรง เป็นหนึ่งในสุวรรณภูมิ
28 กรกฎาคม อุดมฤกษ์ นภาเบิก รังสี ระวีฉาย เหล่าพฤกษา มาลี กลีบคลี่คลาย รุ้งเลื่อมพราย สาดสีทอง ส่องนภา น้อมถวายชัยมงคล กมลมั่น ในสีวันเฉลิมพระชนพรรษา ธูปเทียนทองกรองดอกไม้ ด้วยใจมา ถวายพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์ เราได้ผ่านวิกฤตการณ์ถึงวันนี้ ด้วยเดชะพระบารมีไทยผันผ่อน รัฐราชร่วมแรงเกื้อเอื้ออาทร ที่เดือดร้อนจึงคลี่คลายวันใหม่มา ทั้งใกล้ไกล น้ำพระทัยส่งไปถึง องคมนตรีเป็นที่พึ่ง สู่แนวหน้า ตามพระบรมราชโองการตามบัญชา ของพระราชทานถึงชายคาพารื่นฤดี ทรงสรรสร้างพันธมิตรจิตอาสา คลินิกเกษตรศูนย์พัฒนาหลากหน้าที่ การสาธารณสุขการศึกษาบรรดามี ตามพระปณิธานทำความดี ด้วยหัวใจ ทรงดำรงอยู่ในทศพิธราชธรรม และพระราชขันติธรรมอันยิ่งใหญ่ ราชหลงผิด พร้อมพระราชทานอภัย ทรงปิดทองเบื้องใต้องค์พระปฏิมา ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน เป็นร่มโพธิสมภารราชทั่วหน้า สร้างวันใหม่ เมืองใหม่ ไทยพัฒนา หนึ่งในล่าณแดนสวรรค์สุวรรณภูมิ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร นักเรียน นักศึกษา มหาวิทยาลัยรังสิต สาธิต International Bilingual School of Rangsit University at Rangsit and Chiang Mai British International School Phuket และ RSU Healthcare
รักชาติศาสน์กษัตริย์ พดุงขัตติยา ให้สยามอยู่คู่ฟ้า พิทักษ์รักความเป็นไทย ชาวไทยใจสู้ ทุกหมู่เหล่ารวมใจ ใต้ร่มธงไทย อุ่นไอ รักนิรันดร์ รักชาติศาสน์กษัตริย์ พดุงขัตติยา ให้สยามอยู่คู่ฟ้า พิทักษ์รักความเป็นไทย ชาวไทยใจสู้ ทุกหมู่เหล่ารวมใจ ใต้ร่มธงไทย อุ่นไอ รักนิรันดร์ใต้ร่มธงไทย อุ่นไอ รักนิรันดร์